สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สิบห้านาฬิกาหกนาที ตามเวลาประเทศไทยนะครับของวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อวานที่น้อง เอ่อคนหนึ่งนะครับน้องปลายฝนนะครับที่วาดรูป วาดรูป พลตำพลอากาศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วเธอก็ จบชีวิตตัวเองนะครับ วันนี้มีข่าวใน Twitter กำลังเป็นกระแสเลยครับว่า คุณทักษิณ รับเป็นเจ้าภาพงานศพของ น้องปลายฝนครับไปติดตามครับทักษิณนะครับนี่ฮะ ตอนนี้เริ่มเป็นกระแสแล้วครับทักษิณโผล่เป็นเจ้าภาพ ปลายฝน สาววาดรูปบิ๊กตู่ก่อนสิ้นใจนี่ครับ นี่ลองเปิดนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ทักษิณรับเป็นเจ้าภาพนี่ครับอ๋อนี่ฮะ เขาเอารูปมาเลย มีหลายท่านนะครับ นะคุณทักษิณอยู่วันที่หนึ่ง อยู่วันที่หนึ่งนะฮะดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ แล้วก็ทักษิณจอง เจ้าภาพงานศพน้องปลายฝน ท่านไม่ทิ้งประชาชน แล้วก็ยี่สิบแปดนาทีที่แล้วนะครับข่าวสดครับข่าวสดครับ ทักษิณผมเป็นเจ้าภาพงานศพปลายฝนสาววาดรูปบิ๊กตู่ก่อนสิ้นใจเราไม่ทิ้งกันนะครับ ลองไปดูในข่าวสดกันนะครับ ทักษิณโผล่เป็นเจ้าภาพงานศพปลายฝน สาววาดรูปบิ๊กตู่ก่อนสิ้นใจครับ นี่ครับก็ เนื้อข่าวนะครับทักษิณโผล่เป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมศพ สาววาดรูปนายกตัวแทนเผยไม่ได้ต้องการเป็นเรื่องการเมือง เพราะเวลาอย่างนี้ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบอร์ดประกาศรายชื่อเจ้าภาพอภิธรรมศพของนางสาวปลายฝนอ่ำสาริกา ที่เสียชีวิตโดยวาดรูปพันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ผูกคอปลิดชีพตัวเองจนเสียชีวิต พบมีรายชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในวันที่หนึ่ง พฤษภาคมสร้างความประหลาดใจ ให้กับผู้พบเห็นอย่างมากนี่ครับ โดยนายคงกฤษหงส์วิไลอดีตสสปราจีนบุรีพรรคเพื่อไทย เป็นผู้มาเขียนรายชื่อเปิดเผยว่ามาในนามของคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย โดยนำพวงหรีดมามอบให้และเงินช่วยเหลือ เป็นสิ่งของจำนวนหนึ่งพร้อมยืนยันว่าการใช้ชื่อนายทักษิณไม่ได้ต้องการเป็นเรื่องการเมือง เพราะเวลานี้ทุกอย่างต้องช่วยเหลือกัน เชื่อว่าไม่มีใครมองเป็นประเด็นทางการเมืองครับ นี่ครับ แล้วก็มีคน รีทวีตนะฮะ เหมือนกันครับ พี พี ที วี ครับ พบชื่อทักษิณ เป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมศพสาววาดรูปบิ๊กตู่ นี่ครับ เหมือนกันนะครับ นี่คนก็เอาเริ่มเอามา ภาพมา ก็ทวีตกันนะครับ ยี่สิบนาทีที่แล้วเองนะฮะ อันนี้บอกว่าอะไร ทำผิดแต่อ้างว่าเขาเป็นคนดีก็ไม่ต่างอะไรกับทักษิณหรอก รัฐบาลคนดี นบ อันนี้ใครเอ่ย ก็บอกเหมือนกันครับ มีรายงานว่า มีรายงานเนี่ยฮะว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ปรากฏอยู่ในรายชื่อเจ้าภาพงานศพปลายฝน สาววาดภาพนายกประยุทธ์ก่อนตัดสินใจ ฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งผู้มาเป็นสสปราจีนบุรีจาก พรรคเพื่อไทยครับ <laughs> มีคนเขียนดราม่าจงบังเกิด ทักษิณโผล่เป็นเจ้าภาพ งานศพนะครับ ปลายฝนสาววาดรูปบิ๊กตู่ก่อนสิ้นใจครับ เหมือนกันครับที่ทักษิณร่วมเป็นเจ้าภาพงานศพ คุณปลายฝนที่วาดรูปลุงตู่ก่อนจบตัวเองนะครับ ครับก็นี่ฮะก็ประเด็นมาจบตรงนี้ครับก็ประมาณสามสิบสามนาทีที่แล้วนะครับ สามสิบสามนาทีที่แล้วเองนะครับ แฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สิบห้านาฬิกาบันทึกไว้นะครับ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับพฤหัสบดีที่สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เชื่อว่ากระแสกระแสข่าวนี้นะครับ จะลากไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย จะลากไปจนถึงนู่นนะครับ พรุ่งนี้เช้าจนเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็เย็นนี้ เย็นนี้ข่าวนี้เรียกว่าสื่อมวลชน ไทย ทุกสำนักต้องรายงานข่าวนี้ครับที่ อดีตนายกทักษิณเป็นเจ้าภาพงานศพของคุณปลายฝน ผู้วายชนจากการวาด ภาพและก็ความ น้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะทนกับ สภาพเศรษฐกิจและความ ยากลำบากนะครับก็ จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรนะครับก็ขอ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะมารายงานในช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณ สำนักข่าวต่างๆนะครับในข่าวสด พี พี ที วี ที่ผมได้อ่านไปแล้วก็ทุก Twitter ทุกข้อความนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ